เรื่องของการทำความดีถวายพ่อหลวงรัชกาลที่ เก้า กันนะคะ โดยบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชุมชนภาสว่างเขตเทศบาลนครหาดใหญ่กว่า ยี่สิบ ร้านค่ะ ก็ได้รวมตัวแจกจ่ายอาหารฟรีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ นี่คือที่ชุมชนภาสว่างนะคะ หลังจากที่มีการรวมตัวแจกอาหารฟรีให้แก่ประชาชนค่ะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีประชาชนที่ผ่านไปมาเข้าคิวเพื่อรับอาหารแล้วก็เครื่องดื่มจำนวนมาก และบอกว่าแจกหมดด้วยเวลาอันรวดเร็วด้วยนะคะด้านนายบัวลอยศรีมาลาประธานชุมชนภาสว่างเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เปิดเผยว่าวันนี้ชาวชุมชนค่ะได้พร้อมใจกันทำดีเพื่อพ่อหลวง คนค้าขายก็สามารถทำความดีได้ง่ายๆนะคะด้วยการแจกอาหารฟรีค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพของทุกคนและทุกร้านต่างก็เต็มใจที่จะทำดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะขณะที่ประชาชนที่เดินทางมารับประทานอาหารฟรีต่างชื่นชมแล้วก็ขอบคุณกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่ร่วมทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์นายบัวลอยศรีมาลาประธานชุมชนภาสว่างเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ
เราได้มีการ ประชุมแล้วหารือกับ แม่ค้าในชุมชนภาสว่างนะครับแล้วก็ชาวชุมชน นะครับคณะกรรมการชุมชนนะครับ จัดให้มีกิจกรรม นะครับทำดีเพื่อพ่อเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ ก็เลยเอาวันที่เก้านะครับวันที่เก้านะครับคือจะแม่ค้าทั้งหมดเนี่ยประมาณสามสิบกว่าร้านและพร้อมด้วยผู้สนับสนุนข้างเคียงนะครับห้างร้านก็ดีนะครับบริษัทก็ดีนะครับและหน่วยงานต่างๆนะครับก็ให้ความร่วมมือเป็นด้วยดีนะครับมาทำกิจกรรมทำดีถวายความดีเพื่อพ่อนะครับคือ จัดทำอาหารนะครับอาหารต่างๆนะครับมาเลี้ยงกับพี่น้องประชาชนก็จะใช้ถนนพาสว่างนะครับข้างธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เป็นที่ทำกิจกรรมสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมของเราที่ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นั้นนะครับก็จะมีการ กล่าวคำสัตย์ปฏิญาณนะครับแล้วตามด้วยร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับแล้วก็ยืนแสดงไว้อะไร ประมาณสิบแปดสิบเก้า วินาทีนะครับนั่นก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการของเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้อยากจะให้พี่น้องชาวชุมชนภาสว่างแล้วก็ชุมชนหาดใหญ่แล้วก็พี่น้องทั่วๆไปนะครับได้ระลึกคิดถึงนะครับ สมเด็จพ่อของเรานะครับที่ท่าน ให้ความสุขและให้ความเจริญก้าวหน้ากับพี่น้องประชาชนมา ร่วมเจ็ดสิบปีนะครับ